เฟ่ ไม่จำกัดเวลากินได้ไม่อั้นมีอะไรให้กินบ้างนี่เลยนะครับมุมแรกนะครับจะเป็นในส่วนของเนื้อย่างไก่ย่างตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของเครื่องในนะครับเป็นเมนูประจำเดือนนี้นะครับเป็นเครื่องในลวกจิ้มแต่ถ้าใครชอบกุ้งถังก็ยังมีนะครับอยู่ตรงนี้อันนี้คือกินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลานะครับลูกค้าชอบกี่ถังมากินได้เลยตรงนี้ก็ยังมีของกินอื่นๆอีกนะครับแต่ถ้าหากว่าใครเป็นสายทะเลนะครับ ตรงนี้ก็มีของทะเลให้กินเหมือนกันมีกุ้งแม่น้ำให้กินได้แบบไม่อั้นนะครับไม่จำกัดเวลานี่เลย อันนี้ก็กินได้แบบไม่อั้นเหมือนกันนะครับไม่จำกัดเวลาเนาะแล้วก็หอยแครงนี่ใครเป็นสาวกหอยแครงใครเป็นสาวกท้องปลาแซลมอนที่นี่ก็มีให้กินเหมือนกันนะครับในส่วนของปลาหมึกนะฮะ นี่เลยมีให้กิน หลากหลายเมนูแบบไม่อั้นไม่จำกัดเวลาเหมือนกันนะครับส่วนใครเป็นสายชีสตรงนี้ก็มีชีสให้กินแบบไม่อั้นไม่จำกัดเวลานะครับของกินอื่นๆตรงนี้ก็มีให้กินแบบไม่อั้นเหมือนกันนี่เลยนะครับ เนื้อสไลด์ตรงนี้ก็คือ กินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาเหมือนกันตรงนี้ก็มีกุ้งแม่น้ำผ่าหลังกินได้ไม่อั้น ไม่จำกัดเวลาเหมือนกันนะครับแต่ ยังไม่พอตรงนี้เรามีเนื้อหมัก นะครับมีเนื้อสไลด์อยู่ตรงจุดนี้ด้วยนะครับไก่หมักอะไรก็อยู่ตรงจุดนี้ด้วยนะฮะแต่ถ้าใครเป็นคนที่ชอบกินสบายนางมีตับหอยเชลล์ชีสหอยแมงภู่ชีสตรงนี้ก็มีให้กินแบบไม่อั้นไม่จำกัดเวลาเหมือนกันนะครับนอกจากนี้นะฮะในส่วนของอาหารสำเร็จนะครับตรงนี้ก็คือมีให้กินเหมือนกันนะครับมียำหอยนางรมมีตับ นะครับมีให้กินแบบไม่อั้น นี่เลย ยำไก่ยอยำปูม้าให้กินแบบไม่อั้นนะครับตรงนี้มีข้าวผัดนะฮะตรงนี้มีข้าวผัดนะครับมาตักกันได้ ผัดไทยก็ยังมีนะครับให้กินแบบไม่อั้นนะครับนี่ มีหยกก็ยังมีนะฮะ ในส่วนตรงนี้ของกินเล่นอื่นๆก็คือกินได้ไม่อั้นเหมือนกันนะครับ ปูดองนะครับที่นี่กินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลานะครับกุ้งดองที่นี่กินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลานะครับปลาเผา ก็มีให้กินไม่อั้นเหมือนกันไม่จำกัดเวลาตรงนี้นะครับยังมีในส่วนของลูกชิ้นบาร์บีคิวอะไรก็ยังมีนะครับหลายคนถามหาว่ามีไอศครีมไหมไอศครีมอยู่ตรงมุมนี้ นะครับไอศครีมมีหลายรสเลยนะครับตักได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาเหมือนกันในส่วนของผลไม้แล้วก็ขนมหวานจะอยู่ตรงส่วนนี้นะฮะ มีของกินที่เป็นผลไม้ตรงนี้ก็คือกินได้แบบไม่อั้นไม่จำกัดเวลานะครับผมขนมหวานตรงนี้ก็มีเหมือนกันกินได้ไม่อั้น ไม่จำกัดเวลานะครับขนมปังสังขยาอร่อยส่วนเครื่องดื่มนะครับที่เป็นในส่วนของ refill ตรงนั้นก็คือกินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาทั้งหมดนี้ราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท refill ห้าสิบเก้าบาทที่โกดัง บุฟเฟ่ไม่จำกัดเวลากินได้ไม่อั้นขอบคุณครับ